ครับ
ครับ
ส่วนคำถามว่า <coughs> ควรเยาวชนเนี่ยควรที่จะทำอะไรในการพัฒนาศักยภาพเขาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะครับสิ่งที่ผมมองนะครับว่าเยาวชนมุสลิมทุกคนนะครับ เอาเยาวชนมุสลิมก่อนนะเยาวชนมุสลิมทุกคนเนี่ยจะต้องพัฒนาศักยภาพเขาเนี่ยในการที่จะรับรู้ความจริงและสัจธรรม
อืม
เป็นเยาวชนมุสลิมและไม่รู้เรื่องอิสลามเลยนะมันน่าอับอายมาก
ครับ
น่าอับอายมากเนี่ยถ้าพบเยาวชนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยแต่อ่านเรื่องราวของศาสนานี้มากกว่าเยาวชนของมุสลิม
อืม
ถ้าต่างศาสนิกนี่มาถามเยาวชนมุสลิมเนี่ยนี่พระเจ้าของเธอเนี่ย
อืม
ยังไงอ่ะบอกหน่อยสิตอบไม่ได้
นั่นน่ะสิ
แต่บางทีเนี่ยเยาวชนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาอ่านมากอ่านเยอะและเขารู้อะไรต่อมีอะไรของอิสลามของเราเนี่ยมากกว่าคนเราเอง
ครับ อืม
อันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับ
ครับ
ฉะนั้นอันแรกเนี่ยเยาวชนเนี่ยจะต้องเข้าใจศาสนาของเขามากขึ้นสองต้องพยายามเอาศาสนาเนี่ยมาเป็นวิถีชีวิตของเขามากขึ้นอันที่จะให้เป็นเอกลักษณ์เกิดขึ้นในสังคมว่านี่เยาวชนแห่งสัจธรรมเยาวชนที่สามารถพูดแทนสัจธรรมได้
อืม
ไม่อยากให้เยาวชนมุสลิมของเราเนี่ยมองไปเห็นที่ไหนอะนะเออก็เหมือนทั่วไป เป็นวัยรุ่นที่บ้าดาราสูบบุหรี่ติดยา
ครับ
บางทีก็เห็นคอนเสิร์ตจำได้ไหมปี ปีใหม่อะก็เห็นฮิญาบหลุดหลุดไป ตามคอนเสิร์ตเนี่ย
ครับ
เฮ้ยอันนี้แสดงว่าเยาวชนมุสลิมเนี่ยก็ ก็มีมีพฤติกรรมที่อะไรที่บอกว่าเขาเนี่ย เขาเนี่ยไม่มีความจริงที่จะไปเสนอกับเขาล่ะกับคนอื่นล่ะ
อืม ครับ
สำคัญที่สุดนะครับอยากจะให้เยาวชนเนี่ยอ่านมาก อะไรที่ควรที่จะอ่านมากกุรอาน
อืม
เข้าใจกุรอานให้มากขึ้น ภารกิจที่ผมได้ทำในชีวิตและรู้สึกว่าจะต้องทำต่อไปเนี่ยคือสอนกุรอานสอนหะดีษเนี่ยให้เยาวชนเข้าใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าผมประสบความสำเร็จแล้วนะผมคิดว่านี่คือนี่คือสิ่งที่นักวิชาการทุกคนและก็เยาวชนทุกคนจะต้องหันมาหันมาพัฒนาในสังคมของเราเพราะถ้าเยาวชนเข้าใจศาสนามากขึ้นเข้าใจกุรอานมากขึ้นเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมากขึ้น
ครับ
อันนี้ก็แนะนำนะครับน่าจะเป็นขั้นตอนสำคัญในการที่จะพัฒนาศักยภาพของเราครับ
ครับ ก็คือในในเชิงของการศึกษากุรอานเนี่ยเช็คมีข้อแนะนำไหมครับ คือบางทีเยาวชนอยากจะศึกษากุรอานแต่ก็ จะเอากุรอานมาอ่านเลยหรือว่ายังไงหรือจะควรจะมีแนวทางในการศึกษายังไง
ศึกษากุรอานเนี่ย <clears throat> เรา เราขอเรียกว่ามันมีแนวทางเรียกคลาสสิกคลาสสิกนี่มันธรรมดาธรรมดานะ
ครับ
ก็คืออ่านกุรอานความหมายกุรอานเอากุรเอาหนังสือแปลกุรอานหรือตัฟซีรความหมายกุรอานนี่มาอ่าน ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอันนี้ธรรมดา
อืม ครับ
<clears throat> แต่มีที่เราจะค้นหาด้วยตัวเองไปฟังบรรยายไปถามนักวิชาการ
อืม
อ่านกุรอานแล้วก็มาใช้ ในชีวิต
ครับ
หมายถึงว่าเราอ่านแล้วต้องตั้งคำถามว่าอายานี้เกี่ยวกับฉันยังไง
อืม
คือเข้าใจแล้วไง
ครับ
สมมติฐานเนี่ยมันเข้าใจแล้วแต่มันเกี่ยวอะไรกับชีวิตฉันอะ
อื ม
ถ้ามีคำตอบว่าไม่เกี่ยวแสดงว่ากุรอานไม่ถูกประทานลงมาให้ฉันหรอ
อืม
พูดอย่างนี้แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจกุรอานทุกอายะในกุรอานต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของเราการที่เราค้นหาคำตอบตรงนี้เนี่ยนี่คือสุดยอดของผู้ศรัทธาที่เริ่มรู้จักอัลลอฮ์มากขึ้นรู้จักอิสลามมากขึ้นแล้วจะมีศักยภาพสูงส่งนะครับในบรรดามนุษย์ที่อยู่ในโลกใบนี้แต่ยังไม่รู้จักพระเจ้าของเขานี่คือใคร และพระเจ้าของเขาเนี่ยสั่งไว้อย่างไรกุรอานเนี่ยคือโจทย์สำคัญที่สุดในชีวิตของเราครับ
อืม ครับจริงๆแล้วโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนที่ต้องอยู่กับเพื่อนๆที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีของเขาและก็ของเรานะที่จะสามารถถ่ายทอดสัจธรรมให้กับเขา แต่ถ้าเรา
อาจจะถ่ายทอดด้วยวาจาหรือถ่ายทอดด้วยพฤติกรรม
ครับ
ด้วยความประพฤติของเขาที่เรียนมาจากอัลกุรอานก็ได้ครับ
แต่ถ้าว่าเราไม่ได้มีความรู้จากกุรอานไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับอิสลามที่ที่สำคัญสำคัญเนี่ย
จะไม่ทะลักออกมา
<laughs> มันจะออกมาไม่ได้นะ
ไม่ได้เพราะมันไม่มีครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าน่าเสียดายมากนะครับถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อย่างที่เชคบอกนะครับว่าเราก็พยายามที่จะศึกษากุรอานนะครับแล้วก็ความรู้อิสลามต่างๆน่าจะเป็นเรื่องแรกๆ
ครับ
ก่อนที่จะพัฒนาในเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องของความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับก็คงต้องขอฝากน้องๆเยาวชนนะครับให้เห็นความสำคัญของการศึกษาหาความรู้โดยเฉพาะความรู้ที่มาจากกุรอานนะครับแล้วก็สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวันนี้ก็เวลาของรายการเยาวชนแห่งสัจธรรมก็หมดลงแล้วนะครับ
หลังจากนี้จะมีรายการที่น่าสนใจ
ครับ
ผมบอกว่าถ้าผมแค่จะแกะมายูเนี่ยถ้าผมได้เนี่ยผมน่าจะไปแจมกับอาจารย์ฟาวซีเลยอาจารย์ฟาวซี
เดี๋ยวอาจารย์มาบ่อยๆเช็คอาจจะพอพูดได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ก็เดี๋ยวกลับมาพบกับรายการเยาวชนแห่งสัจธรรมนะครับทุกวันจันทร์นะครับตั้งแต่เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มโดยประมาณนะครับก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อินชาอัลลอฮ์ วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
تخاذلتم فشلتم أو تخليتم ندمتم. إن تخاذلتم فشلتم أو تخليتم ندمتم أو تعاديتم خذلتم يا تلاميذ محمد.
ขอเชิญร่วมงาน